สวัสดีจ้ะพี่ๆจ๋าต้องกราบขออภัยสำหรับเมื่อวานจริงๆนะคะพี่ๆไม่เป็นไรค่ะวันนี้มาใหม่นะคะหยิบยกมาฝากจากแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเวลาตีสองโคเวนทรีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของพอร์ตสมัธพี่ๆคนไหนยังไม่เข้าบ้านน้องรีบๆเลยนะจ๊ะโครงการ support พี่ๆดีๆมีให้ในบ้านยิ่งเดือนเมษาแบบนี้นะคะจัดหนักจัดเต็มแน่นอนละค่ะใครไม่อยากพลาดโอกาสดีๆนะคะปัดขวาหน้าได้เลยนะจ๊ะอันดับก็ห่างกันพอสมควรนะคะสองทีมจากแชมเปี้ยนชิพโคเวนทรีเจ้าบ้านห้าเกมหลังมาฟอร์มก็ยังไม่นิ่งมากนะคะชนะสองแพ้สามยังพอได้ลุ้นไปเพลย์ออฟอยู่อันดับเจ็ดละค่ะแต่ภาพรวมในบ้านเนี่ยพวกเขายังมีจุดขายนะคะดวลอีกฝั่งทีมเยือนพอร์ตสมัธห้าเกมหลังก็พอๆกันผลงานเท่ากันเป๊ะเลยนะคะชนะสองแพ้สามในลีกก็ยังอยู่โซนครึ่งตารางอันดับที่สิบเจ็ดนะสถานการณ์ไม่ถึงกับปลอดภัยแล้วจ้ะพี่ๆจ๋าเพราะนำหน้าโซนตกชั้นอยู่แค่สี่คะแนนเท่านั้นเองสูสีกันอยู่ละจากคู่นี้สถิติที่เจอกันนะคะก็ผัดกันแพ้ชนะเรื่อยๆออกบ้านใครบ้านมันซะมากกว่านะคะแม้อันดับสองทีมจะยังห่างกันก็จริงนะคะแต่มองแล้วบอลออกได้ทุกทางละค่ะพี่ๆจ๋าแต่น้องมองว่าถ้าวัดกันนาทีนี้ชั่วโมงนี้ก็ยังเชื่อใจเจ้าบ้านว่าจะแก้ตัวได้วันนี้เลือกเชียร์เป็นเจ้าบ้านไปแล้วกันนะคะเลยนะคะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเวลาตีสองเปแอสเชเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่า แชมเปี้ยนลีกคู่นี้ดวลกันสนุกแน่ๆละจ้ะพี่ๆจ๋าเปแอสเชเจ้าบ้านหกเกมหลังทุกรายการก็ยังชนะรวดมานะคะส่วนในลีกเอิงเองก็คว้าแชมป์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้โกยแต้มแบบทิ้งฝุ่นกันสุดๆเลยวันนี้จะต้องมาดวลกับทีมเยือนอย่างวิลล่าจากเกาะอังกฤษเจ็ดเกมหลังทุกถ้วยทุกรายการฟอร์มก็ยังดีนะคะชนะรวดมาพอๆกันเลย Premier League แม้จะอยู่อันดับที่หกแต่รวมๆแล้วนะคะก็ยังดูแกร่งทีเดียวเลยนะมองว่าวันนี้เกมรุกของ เปแอสเช เนี่ยอันตรายทุกตำแหน่งและสามารถหวังผลประตูได้ทุกรายเลยแหละจ้ะมีสิทธิ์เบียดชนะได้นะคะพี่ๆค่ะแต่ก็ต้องมาลุ้นในเกมนะจ๊ะว่าจะมีประตูที่สองให้เราได้รับผลประกอบการหรือเปล่าวันนี้น้องก็ยังเลือกเชียร์เป็นเจ้าบ้าน เปแอสเช ไปละค่ะวันนี้หยิบยกมาฝากเช่นเคยนะคะจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเวลาตีสองบาร์เซโลนาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของดอร์ทมุนด์เจ้าถิ่นบาร์เซโลนาผลงานกำลังมาดีเลยนะคะช่วงนี้แม้ว่าเกมล่าสุดในลีกเนี่ยจะสะดุดเสมอมาก็ตามนะคะเสมอให้กับเบติสมาที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะคะส่วนทีมเยือนดอร์ทมุนด์ฟอร์มกำลังมาดีเช่นเดียวกันในตอนนี้นะจ๊ะเอาชนะมาแล้วสองเกมติดแถมในรายการนี้เนี่ยก็ยังไม่แพ้ใครตลอดห้าเกมหลังสุดนะคะแต่จากสถิติที่เจอกันมานั้นก็เป็นบาร์เซโลนาละค่ะที่ข่มอยู่ตลอดเลยนะน้องมองว่าบาร์เซโลนาเนี่ยลงเล่นด้วยความพร้อมทุกขุนกำลังและเน้นกับเกมนี้เป็นพิเศษน่าจะเบียดเอาชนะทีมเสือเหลืองตามเป้าหมายได้ก่อนในบ้านละค่ะวัดใจวันนี้เชียร์บาร์ซ่าเจ้าบ้านได้เลยค่ะพี่ๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกดติดตามกันด้วยนะคะ